สวัสดีค่ะ หัวฟูลอตเตอรี่วันนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้ออยก็จะมาพูดถึงเรื่องการที่เราไม่ใช่ตัวแทน แล้วจะขายหวยได้ไหมผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ อ่ะมาฟังกันเลยนะคะทุกคน การที่เราจะ ขายหวยเป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะ แล้วเราไม่ใช่ตัวแทนเราขายได้หรือเปล่า ตอบตรงนี้เลยนะคะว่าขายได้นะคะ ไม่ผิดกฎหมายนะคะ สามารถขายได้เลยนะ แล้วเราจะไปรับหวยที่ไหนนะคะอ้อยเคยทำคลิปไปแล้วว่าสามารถไปรับที่ไปรษณีย์ก็ได้นะคะ อันนี้คือ คลิปก่อนหน้านี้ไปย้อนดูได้นะคะ แล้วตลาดหวยมีที่ไหนบ้างอ่าตลาดหวยที่ใหญ่ๆนะคะ จะมีหนึ่งนะคะ สนามบินน้ำนะคะ อยู่ติดกับกองฉลากเลยนะคะ นนทบุรีนะคะ สองนะคะ อยู่ที่แยกคอกวัวนะคะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ แล้วก็มีอีกตลาดหนึ่งที่ใหญ่ๆก็คือตลาดวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ เผื่อพี่ๆคนไหนที่อยู่โซนภาคอีสานก็สามารถไปดูฝั่งนู้นได้เด้อนะคะ แล้วถ้าเราไม่สะดวกที่จะมาสามที่เนี้ย เราจะไปรับที่ไหนได้นะคะ ที่ไปรษณีย์นะคะพี่ๆ ไปรษณีย์เนี่ยจะมีคนที่ไปปล่อยหวยทุกวันที่ห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบของทุกเดือนเลยนะคะ ทำไมต้องเป็นวันที่ห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบนะคะ ก็คือ หวยเขาออกมาเขาก็จะไปปล่อยตรงนั้นนะคะ จะมีแบบพวกที่เป็นยี่ปั๊วอะไรประมาณเนี้ยเป็นปั๊วน้อยอ่าไปปล่อยนะคะ เราสามารถไปซื้อได้ แล้วไปรษณีย์เนี่ย มีทุกที่ไหมนะคะ อันนี้น้องไม่แน่ใจนะ พี่ๆต้องไปดูเอง อาจจะมีแบบ อำเภอหนึ่งมีที่หนึ่งอย่างนี้แบบต้องไปดูที่ไปรษณีย์ใหญ่ๆนะคะ หรือไปดูไปรษณีย์ของจังหวัดอย่างนี้นะคะ อาจจะมีคนไปปล่อยนะคะ คือน้องไม่รู้ว่าพี่ๆอ่ะอยู่จังหวัดไหน แล้วจะมีไปรษณีย์ไหนที่ใกล้บ้านที่มีคนไปปล่อย อันนี้คือน้องไม่รู้นะคะ ต้องไปดูเองทุกวันที่ห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบของทุกเดือนนะคะ ลองไปดูได้นะคะ ก็เป็นแนวทางของการขายหวยนะคะ เล็กๆน้อยๆจากน้องนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ